วิทยาลัยสงฆ์ นครน่าน เฉลิมพระเกียรติ ได้ ทำหน้าที่ บริหารงานจัดการศึกษา และงาน ด้านอื่นๆ ทั้งในฐานะเป็น สถาบันอุดมศึกษา ของรัฐ และในฐานะ เป็นสถาบันการศึกษาของคณะสงฆ์ไทย ประสบความสำเร็จ เจริญรุ่งเรือง มีความเป็นปึกแผ่นมั่นคง ปรากฏ เป็นที่ประจักษ์และยอมรับของ คณะสงฆ์และบุคคลทั่วๆไป ถ้าเอา ตัวชี้วัด เค พี ไอ ทั้งในฐานะเป็น สถาบันอุดมศึกษาของรัฐก็คือการดำเนินงานตามพันธกิจ สี่ด้านประกอบด้วยการผลิตบัณฑิต การวิจัย การบริการ วิชาการและการทนุบำรุงศิลปะ วัฒนธรรม มาวัด ถือว่าทำได้ครบถ้วน มีความสมบูรณ์บริบูรณ์ ครบทั้งสี่ประการ ด้านของการ ผลิตบัณฑิตนั้นมีจำนวน นิสิต นักศึกษา อยู่ในเกณฑ์ที่น่าพอใจและที่สำคัญก็คือในกระบวนการจัดการ ศึกษาเล่าเรียน ก็มีความครบถ้วน เป็นที่พอใจของนิสิต นักศึกษาทุกรูป ทุกคน ด้านการวิจัยก็มีกิจกรรมการวิจัยทั้งในรูปแบบของการฝึกอบรมองค์ความรู้เกี่ยวกับการวิจัย ให้กับประชาคมมจรร่วมกับภาคีเครือข่าย และการทำวิจัยในประชาคมของวิทยาลัยสงฆ์นครน่าน เฉลิมพระเกียรติเอง โดยเฉพาะด้านการบริการวิชาการและทนุบำรุงศิลปะวัฒนธรรมนั้นถือเป็นแบบอย่าง ที่เป็นแนวปฏิบัติ ที่ดีให้กับมจรในส่วนภูมิภาคโดยเฉพาะในส่วนที่เป็น วิทยาลัยสงฆ์ด้วยกันเองเพราะว่าท่านผู้อำนวยการผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์พระชยานันท มุนีแม้จะมีกิจ หน้าที่ในส่วนของคณะสงฆ์มากแต่ก็อุทิศ กำลังกายกำลังสติปัญญาในการบริหารงาน ในวิทยาลัยสงฆ์นครน่าน เฉลิมพระเกียรติ ในรูปแบบต่างๆทั้งในการจัดโครงสร้างการบริหารเพื่อการบริการวิชาการและทนุบำรุงศิลปะ วัฒนธรรมโดยการทำความตกลงความร่วมมือกับ สถาบันภายนอก ทั้ง สถาบันเอกชนและทางภาค รัฐบาลเพื่อร่วมมือกันทำงาน ร่วมกันเกี่ยวกับการบริการวิชาการและทนุบำรุงศิลปะ วัฒนธรรม ที่สำคัญก็คือวิทยาลัยสงฆ์นครน่านเฉลิมพระเกียรตินั้น ตั้งอยู่ในจังหวัดที่มีมรดก ทางวัฒนธรรมของบ้านนี้เมืองนี้ เป็นจำนวนมากเป็นสถานที่ที่ ตั้งของ มรดกทางวัฒนธรรม พุทธศิลป์สถาปัตยกรรมประติมากรรมและจิตรกรรม รวมทั้งภูมิปัญญาท้องถิ่นหลาก หลายรูปแบบ ก็เป็นโอกาสให้ ทางประชาคมมจรวิทยาลัยสงฆ์นครน่านเฉลิมพระเกียรติได้ทำหน้าที่บริการ วิชาการและทนุบำรุงศิลปะวัฒนธรรม ในวงกว้างยิ่งขึ้นเมื่อเอาตัวชี้วัดทั้งสี่ด้านนี้มาทาบดูก็จะเห็นว่า วิทยาลัยสงฆ์นครน่านเฉลิมพระเกียรติได้ทำครบถ้วน สมบูรณ์บริบูรณ์และเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับการบริหารงานของวิทยาลัยสงฆ์ต่างๆรวมทั้งสถาบันอุดมศึกษา ทั่วๆไป ด้วย เมื่อเอาตัวชี้วัด พันธกิจของ คณะสงฆ์มาทาบก็จะเห็นว่า มีความสมบูรณ์บริบูรณ์เช่นเดียวกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปกครองการศึกษาการเผยแผ่การสาธารณูปการ การ ศึกษาสงเคราะห์และการสาธารณ สงเคราะห์ เท่าที่ทราบปรากฏเป็นที่ประจักษ์รับรู้โดยทั่วๆไป ว่าทาง ผู้บริหารคณาจารย์เจ้าหน้าที่ของ วิทยาลัยสงฆ์นครน่านเฉลิมพระเกียรตินั้นจากการที่ได้ทำความตกลงการทำงานร่วมกัน เอ็ม โอ ยู กับ สถาบันองค์กรต่างๆภายในจังหวัด และในจังหวัดอื่นๆ ก็มีการทำกิจกรรมที่ เป็นไปตาม พันธกิจ ของคณะสงฆ์ โดยรอบด้าน เพราะฉะนั้นจึงเป็นโอกาสที่ทางวิทยาลัยสงฆ์นครน่านเฉลิมพระเกียรติจะได้ นำความสำเร็จ ที่ได้ปฏิบัติหน้าที่การงาน บริหารงานในสถาบันตามพันธกิจของสถาบันอุดมศึกษา และ ตามพันธกิจของ คณะสงฆ์นำเสนอต่อ ที่สาธารณะเพื่อเป็นการอนุโมทนาบุญ ร่วมกันในโอกาสที่ วิทยาลัยสงฆ์นครน่านเฉลิมพระเกียรติครบรอบ สิบเก้า ปี แห่งการก่อตั้งนับตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อย ห้าสิบสี่ มาจนถึงปัจจุบันมีอายุ สิบเก้า ปีกำลังอาจจะเข้าสู่วัยหนุ่มแน่นซึ่งถือว่า มีกำลีกำลังที่ จะพัฒนาก้าวต่อไปอย่างอย่างไม่หยุดยั้งเป็นช่วงของ คนที่มีความคิด ความใฝ่ฝันที่จะก้าวต่อไปข้างหน้าแล้วก็ยังมีระยะเวลาการดำเนินงานอีก ยาวไกล สิบเก้า ปีมีผลงานการบริหารงานตามพันธกิจทั้งส่วนของสถาบันอุดมศึกษาและคณะสงฆ์ได้ถึงขนาดนี้เราก็ลองนึกภาพดูว่าในอนาคตข้างหน้าอีกสัก สิบเก้า ปีช่วงระยะเวลาเท่ากันนี้ความสำเร็จจะแค่ไหนเพียงไรโดยเฉพาะ ใน โลกปัจจุบันในยุค disruption นี้ เป็นทั้งสิ่งที่เป็นข้อคุกคามและเป็นโอกาสที่เราจะได้บำเพ็ญบารมีธรรมทำความดีในการบริหารงานในวงกว้างและไร้ขอบเขตจริงๆนะ การ ถ่ายทอดองค์ความรู้สื่อธรรมะ วิชาการต่างๆสู่สาธารณชนก็มีช่องทางในการถ่ายทอดอย่างไม่มีขีดจำกัดในการที่จะไปร่วมด้วยช่วยกันกับทางฝ่ายบ้านเมือง องค์กรสถาบันภายนอกจากการที่ได้ทำ เอ็ม โอ ยู มาอย่างมากมายก็เป็นไปอย่างไม่มีขีดจำกัดและเป็นไปในวงกว้าง ในส่วนที่เป็นการจัดการศึกษาถือว่าสอดคล้องกับ ยุทธศาสตร์นโยบายของอธิการบดีก็คือเรื่อง ของการสร้าง ชุมชนแห่งการเรียนรู้ของมจรนั่นก็คือได้เปิด อบรมเปิดสอนหลักสูตรทั้งระยะสั้นระยะยาวทั้งระดับต่ำกว่าปริญญาระดับปริญญา เป็นโอกาสที่จะได้ทำงาน ในวงกว้างขออนุโมทนาชื่นชมยินดีในความสำเร็จของวิทยาลัยสงฆ์นครน่านขออวยพรให้ผู้บริหารคณาจารย์เจ้าหน้าที่ของวิทยาลัยสงฆ์นครน่านทุกท่านจงมีความเจริญรุ่งเรืองอยู่เย็นเป็นสุขประสบความสำเร็จในการ ปฏิบัติหน้าที่การงานงอกงามในร่มธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกท่านทุกคนทุกที่ภาราตรีการเทอญ